ด่วนฝนตกเล็กน้อยจนถึงปานกลางวันที่ 20 ไปจนถึง 22 กุมภาพันธ์ หลังจากนั้นเตรียมรับมือ วันที่ 23 ถึง 25 กุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจะแผ่ลงมาปกคลุม ระยะแรกจะเกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าขึ้น ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรกจะมีฝนตกหนักลมกระโชกแรง ส่วนภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากและคลื่นลมแรง ติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะติดตามอัปเดตข้อมูลปริมาณฝนและสภาพอากาศของประเทศไทยค่ะกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 ไปจนถึงอีก 15 วันล่วงหน้าจากโมเดลของ ECMWF คาดการณ์ทิศทางของฝนจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 20-22 กุมภาพันธ์ เป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลาง จากลมฝ่ายตะวันออกที่หอบนำความชื้นมาสะสมอยู่ในประเทศไทย และลมใต้พัดนำความชื้นสะสมจนถึงบริเวณภาคเหนือ จับตาในช่วงวันที่ 23 ไปจนถึง 25 กุมภาพันธ์ นอกจากจะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นลมหนาว จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกคือลมฝ่ายตะวันตกที่พัดลงมาปกคลุมประเทศไทยด้วย จึงเกิดแนวปะทะอากาศระหว่างลมตะวันออกเฉียงเหนือและลมฝ่ายตะวันตก เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าพีคที่สุดตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 25 กุมภาพันธ์ บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะได้รับปริมาณฝนกระจายตัวไปจนถึงบริเวณตอนบนของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะในช่วงนี้เป็นสภาพอากาศที่ค่อนข้างแปรปรวน หลังจากวันที่ 25 กุมภาพันธ์ไปแล้ว เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์ จนถึงประมาณต้นเดือนมีนาคมนั้น สภาพอากาศจะค่อนข้างแปรปรวน อุณหภูมิในประเทศไทยจะเริ่มสูงขึ้น และบริเวณประเทศไทยจะมีลมพัดอ่อนลง การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอาจเพิ่มขึ้น ในช่วงหลังวันที่ 25 กุมภาพันธ์ คือวันที่ 26 ค่ะ ปริมาณฝนจะเหลือเพียงเล็กน้อยในวันที่ 26 ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำที่ภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคใต้ ซึ่งในช่วงดังกล่าวมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก คือลมระดับ 5,500 เมตร เคลื่อนลงมาปกคลุมประเทศไทยด้วย จึงมีฝนเกิดขึ้นได้บ้างในวันที่ 26-27 ช่วงบ่ายจนถึงค่ำจากทิศทางของลมตะวันตกและลมตะวันออกพัดปะทะกันค่ะมวลอากาศเย็นจะเริ่มอ่อนกำลังลงตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นและจับตาในบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศไทยคือทะเลจีนใต้และมหาสมุทรแปซิฟิกปกติแล้วในช่วงปรากฏการณ์ลานีญาจะมีลมฝ่ายตะวันออกพัดพานำความชื้นมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยคือภาคใต้ช่วงวันที่ 1 มีนาคมไปจนถึงต้นเดือนคือวันที่ 5 ถึง 6 มีนาคมนั้นมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณใกล้กับเกาะไต้หวันทิศทางของลมฝ่ายตะวันออกได้พัดไปเลี้ยงหย่อมความกดอากาศต่ำทำให้ประเทศไทยเกิดทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวนมีลมใต้และลมตะวันตกพัดเข้าปกคลุมมีกำลังค่อนข้างอ่อนทำให้ประเทศไทยมีความกดอากาศต่ำจากความร้อนเคลื่อนมาปกคลุมประเทศไทยอากาศจะร้อนอบอ้าวตั้งแต่วันที่ 27 ไปจนถึงประมาณวันที่ 6 มีนาคมค่ะ 27 กุมภาพันธ์จนถึงช่วง 28 กุมภาพันธ์นั้นลมฝ่ายตะวันออกยังพัดเบาๆส่วนมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงมีฝนเกิดขึ้นได้เพียงเล็กน้อยบริเวณภาคใต้ภาคตะวันออกใกล้กับแนวชายฝั่งและภาคกลางตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมไปจนถึงประมาณวันที่ 6 มีนาคมมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงและมีความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือท้องฟ้าโปร่งอากาศจะร้อนและเมฆน้อยบริเวณประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเต็มตัวเพราะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมมีกำลังค่อนข้างอ่อนลมค่อนข้างนิ่งอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยในช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลจากหนาวไปเป็นร้อนค่ะลักษณะอากาศทั่วไปในแต่ละภาคในวันนี้บริเวณประเทศไทยยังมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมบริเวณประเทศไทยในวันที่ 20 ส่วนวันที่ 22 จะเริ่มมีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยจนถึง 25 กุมภาพันธ์ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกหรือลมฝ่ายตะวันตกพัดมาปะทะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงโดยเฉพาะด้านหน้าเทือกเขาที่ภาคเหนือได้แก่แม่ฮ่องสอนและเชียงใหม่ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองด้วยจากแนวปะทะอากาศที่มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาเคลื่อนลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสปป.ลาวตอนบนด้วย ช่วงแรกประเทศไทยจะมีอากาศร้อนอบอ้าวโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหลังจากนั้นจะมีอากาศแปรปรวนช่วงบ่ายจนถึงค่ำจะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางแห่งอาจมีลูกเห็บตกได้รวมทั้งขอให้เฝ้าระวังอาจมีฟ้าร้องฟ้าผ่าขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงระยะแรกระหว่างวันที่ 23-25 กุมภาพันธ์นี้ จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ หลังจากนั้นเมื่อมีฝนเกิดขึ้นแล้ว ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้าปกคลุมอย่างต่อเนื่อง อุณหภูมิบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย 1-2 องศาเซลเซียส ซึ่งเดิมอุณหภูมิเริ่มสูงแล้ว เกินกว่าอากาศเย็นค่ะ ช่วงนี้มีลมหนาวพัดลงมาก็มีอากาศกันเย็นๆได้เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ไม่ถึงกับหนาวเหมือนกับช่วงฤดูหนาวเพราะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาล ช่วงกลางวันจะกลับมาร้อนอบอ้าวเช่นเคยค่ะบริเวณอ่าวไทยสำหรับภาคใต้และทะเลอันดามัน คลื่นลมจะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ 23-25 กุมภาพันธ์ เพราะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งได้จากลมหนาวพัดผ่านบริเวณทะเลจีนใต้ เข้าปกคลุมอ่าวไทยและทะเลอันดามัน จะทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนคือภาคใต้ฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักถึงหนักมากได้บางแห่งคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง เริ่มมีคลื่นสูง 2-3 เมตรในช่วงวันที่ 23-25 กุมภาพันธ์และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองสำหรับอ่าวไทยตอนล่าง อาจมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร อ่าวไทยตอนบน อาจมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 2 เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตร ส่วนบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ แนวโน้มปริมาณฝนระหว่างวันที่ 20-22 กุมภาพันธ์จะเป็นฝนเล็กน้อยร้อยละ 10-20 ของพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 23 ไปจนถึง 25 กุมภาพันธ์ ฝนจะเพิ่มขึ้นที่ภาคเหนือ เป็นพื้นที่ที่มีแนวปะทะอากาศ จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้ถึงร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 23-25 มีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ ภาคกลาง มีโอกาสเกิดฝนร้อยละ 20-40 ของพื้นที่เท่ากับภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วง 23-25 ค่ะ ภาคตะวันออกฝนจะเพิ่มขึ้น 23-25 ฝนร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ โดยแต่ละภาคจะมีลมกระโชกแรงโดยเฉพาะตอนบนของไทยค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย 22-25 เริ่มมีฝนตกหนักบางพื้นที่ร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน เริ่ม 23-25 กุมภาพันธ์ ฝนเพิ่มร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลช่วง 23-25 กุมภาพันธ์ จะมีฝนเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ โอกาสเกิดฝนจะมีกันได้เล็กน้อยหลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง เหนืออีสานกลางตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนภาคใต้อากาศเย็นสบาย ลมที่พัดเข้าปกคลุมเป็นลมฝ่ายตะวันออกอยู่แล้วเพราะอยู่สองฝั่งของทะเลเลยค่ะ ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก พี่น้องบริเวณภาคใต้เตรียมรับมือ 23 จนถึง 25 ฝนจะเพิ่มขึ้นมากที่สุดค่ะแนวโน้มลักษณะอากาศของประเทศไทยในวันนี้วันที่ 20 กุมภาพันธ์ ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงค่ำบริเวณภาคเหนือช่วงเช้าจะมีอากาศเย็นเกิดหมอกได้และมีอากาศร้อนในช่วงกลางวันมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองถึง20%ของพื้นที่โดยจะมีลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณที่คาดว่าจะมีฝนเกิดขึ้นจากแนวปะทะอากาศจังหวัดแพร่น่านอุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิจิตรตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าๆอยู่ที่ 15-23 องศาเซลเซียสและสูงสุดประมาณ 32-36 องศาเซลเซียสส่วนบนยอดดอยเป็นอากาศเย็นจนถึงหนาวได้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 9-16 องศาเซลเซียสลมใต้พัดด้วยความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเช้าๆมีอากาศเย็นมีฝนฟ้าคะนองได้ประมาณ10%ของพื้นที่น้อยกว่าภาคเหนือค่ะและคาดว่าจะมีฝนด้านหน้าเทือกเขาเท่านั้นค่ะจังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาและบุรีรัมย์เนื่องจากมีแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นลมฝ่ายตะวันออกพัดนำความชื้นเข้ามาสะสมค่ะมีความเร็วประมาณ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 19-23 องศาเซลเซียสช่วงกลางวันสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสบนยอดภูยังเป็นอากาศเย็นจนถึงหนาวช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดบนยอดภูประมาณ 13-17 องศาเซลเซียสภาคกลางค่ะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองในวันนี้ประมาณ20%ของพื้นที่บางพื้นที่จะมีลมกระโชกแรงด้วยส่วนใหญ่จะตกใกล้กับแนวชายฝั่งค่ะสระบุรีพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีสุพรรณบุรีนครปฐมกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาครนครสวรรค์อุทัยธานีและชัยนาทอาจไม่สิ้นหวังค่ะจะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำได้จากลมใต้ที่หอบนำความชื้นไปปกคลุมค่ะ ช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดในบริเวณภาคกลางคือ 22-26 องศาเซลเซียสและสูงสุดประมาณ 32-36 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ20%ของพื้นที่เกิดลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนใหญ่จะตกที่นครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าๆประมาณ 23-26 องศาเซลเซียสส่วนสูงสุดประมาณ 32-37 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมที่ภาคตะวันออกค่ะด้วยความเร็วประมาณ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร ส่วนบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ พื้นที่ถัดไปคือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย วันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเป็น30%ของพื้นที่ค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย คาดว่าจะมีฝนอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ซึ่งปริมาณฝน30%ของพื้นที่คือ แต่ละจังหวัดพื้นที่ 100% จะเกิดฝนได้เพียง 30% ของพื้นที่ทั้งหมดเท่านั้นค่ะ บางอำเภอที่ได้รับปริมาณฝนส่วนใหญ่ใกล้กับแนวชายฝั่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ช่วงเช้าประมาณ 21-26 องศาเซลเซียส และสูงสุดอยู่ที่ 30-35 องศาเซลเซียส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมามีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็วประมาณ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกจะพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันค่ะ จะมีฝนฟ้าคะนองเพียง10% ของพื้นที่เท่านั้น พื้นที่ที่คาดว่าจะมีฝนกันได้เล็กน้อย คือระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และจังหวัดตรังค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าๆ คือ 23-26 องศาเซลเซียส และสูงสุดอยู่ที่ 33-36 องศาเซลเซียส เริ่มร้อนกันแล้วค่ะ ลมตะวันออกพัดนำความชื้นเข้ามาสะสมอยู่ที่ภาคใต้ โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันด้วยความเร็วประมาณ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงมากกว่า 2 เมตร ทิศทางของลมพัดจากอ่าวไทยไปยังภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน คลื่นลมจึงมีกำลังค่อนข้างอ่อนค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองประมาณ30% ของพื้นที่ บางพื้นที่ที่มีฝนเกิดขึ้นในช่วงกลางวันจะมีอากาศร้อนอบอ้าว หากเกิดฝนตกจะมีลมกระโชกแรงกันด้วย ขอให้พี่น้องกรุงเทพมหานครและปริมณฑล สมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ 25-26 องศาเซลเซียส ช่วงกลางวันสูงสุด 35 ไปจนถึง 36 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุม ด้วยความเร็วประมาณ 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วย อากาศเปลี่ยนแปลง มีอากาศเย็นในช่วงเช้าๆ ช่วงสายไปจนถึงช่วงบ่ายอากาศร้อน ช่วงเย็นจนถึงค่ำมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอีก 3 ฤดูกาลในวันเดียวกันค่ะ อัปเดตลมฝ่ายตะวันตกค่ะ พัดพานำความหนาวเย็น ผ่านบริเวณอ่าวเบงกอลเข้ามาปกคลุมที่ภาคเหนือ ความชื้นที่ได้จากอ่าวเบงกอลสะสมอยู่ที่ภาคเหนือตอนบน ในวันนี้วันที่ 20 กุมภาพันธ์ เริ่มมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนลงมาช้าๆ ปกคลุมจนถึงบริเวณภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ช่วงระหว่างวันที่ 20 ไปจนถึงประมาณ 23 กุมภาพันธ์ ส่วนวันที่ 16 คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกยังคงเคลื่อนลงมาปกคลุมจนถึงบริเวณภาคกลางตอนบนค่ะ ทั้งนี้มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงตั้งแต่วันที่ 26 แต่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกยังคงพัดผ่านอยู่ที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน หลังจากฝนหยุดตกแล้ว จะมีอากาศเย็นลง ได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกสำหรับภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่วนลมระดับฐานเมฆสูงจากภาคพื้นดินขึ้นไปประมาณ 750 เมตร หรือ 925 เฮกโตปาสคาลในวันที่ 20 เริ่มมีลมฝ่ายตะวันออกพัดปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะตอนบน ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุม ภาคใต้มีลมฝ่ายตะวันออกพัดปกคลุมตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จนถึงนราธิวาสวันที่ 20 ไปจนถึงประมาณวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ลมฝ่ายตะวันออกจะพัดแรง 23 กุมภาพันธ์ มีลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนด้วย พื้นที่ใดเป็นสีม่วง บริเวณดังกล่าวจะมีลมพัดแรงจากลมหนาว ฝนสะสมในช่วงเช้าวันนี้ เวลาประมาณ 5 นาฬิกาเป็นต้นไป พบกลุ่มฝนที่อำเภอศรีสำโรง อำเภอเมืองสุโขทัย สวรรคโลก บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณภาคเหนือพบกลุ่มฝนในช่วงเช้าวันนี้ประมาณ 5 นาฬิกาของวันที่ 20 กุมภาพันธ์ จังหวัดสุโขทัยได้แก่สวรรคโลก อำเภอเมืองสุโขทัย บ้านด่านลันหอย ศรีสำโรง จังหวัดกำแพงเพชร พลานกระต่าย ลานกระบือ บ้านไทรงาม กำแพงเพชร อำเภอเมือง มาจนถึงคลองขลุง ขานุวรลักษบุรี และบึงสามัคคีค่ะ จังหวัดพิจิตร พิษณุโลก ฝั่งตะวันตกจะมีฝนกันเล็กน้อยที่บางระกำ อำเภอเมืองพิษณุโลก พรหมพิราม จังหวัดพิจิตร จะมีกลุ่มฝนได้เล็กน้อยที่สามง่ามวชิระบารมี เป็นฝนบางๆเบาๆในช่วงเช้าวันนี้บริเวณภาคเหนือค่ะ เข้าสู่ช่วงบ่ายที่ภาคเหนือปริมาณฝนจะลดลงจนถึงช่วงเย็น และมีอากาศหนาวเย็นลงมาปกคลุมที่ไอโซบาร์ที่ 1014 พาดผ่านที่ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก ช่วงค่ำๆจะมีอากาศเย็นไปจนถึงจังหวัดเชียงราย ทำให้มีอากาศแห้ง อากาศหนักจมตัวเกิดฝนได้น้อยลง ระหว่างวันที่ 20 ไปจนถึง 21 กุมภาพันธ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ช่วงเช้าพบกลุ่มฝนได้เล็กน้อย จากแนวลมพัดสอบเข้ามาค่ะ มีลมตะวันออกพัดนำความชื้นมาสะสม บริเวณจังหวัดนครราชสีมา โนนไทย โนนสูง อำเภอเมือง สูงเนิน สีคิ้ว โชคชัย ปักธงชัย เฉลิมพระเกียรติ โดยช่วงเช้าจะมีฝนไปจนถึงประมาณ 8 นาฬิกาค่ะ หลังจากนั้นปริมาณฝนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะลดลง ช่วงบ่ายบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีความชื้นพัดมาปกคลุมบริเวณฝั่งตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือในจังหวัดเลย ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา อาจมีฝนกันบางๆเบาๆบางพื้นที่เท่านั้นค่ะ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม มีอากาศแห้งจมตัว โอกาสเกิดฝนในวันที่ 21 ไปจนถึง 22 กุมภาพันธ์ ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่อนข้างน้อยค่ะ เข้าสู่วันที่ 23 ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดแรง และมีลมฝ่ายตะวันออกพัดนำความชื้นเข้ามาสะสมด้วย จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองในวันที่ 23 ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ เริ่มต้นที่อุบลราชธานีเดชอุดม พิบูลมังสาหาร โขงเจียม น้ำยืน นาจรวย โนนคูน เบญจรักษ์ กันทรลักษ์ ศรีรัตนขุนหาร น้ำเกลี้ยง พายุ ศรีสะเกษ กันทรลม ภูสิงห์ สังขะ ปรางกู่ ศรีขอรภูมิ สุรินทร์ ปราสาท จะมีฝนเกิดขึ้นในช่วงบ่ายของวันที่ 23 และฝนจะกระจายตัวมาจนถึงจังหวัดบุรีรัมย์ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ พระพราชัย นางรอง บ้านกรวด ละหารทราย จังหวัดนครราชสีมา โชคชัย คอนบุรี เสริงสาง วังน้ำเขียว ปักธงชัย ปริมาณฝนจะเกิดขึ้นในวันที่ 23 ไปจนถึงช่วงเช้าของวันที่ 24 สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ แนวโน้มปริมาณฝนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมากที่สุดตั้งแต่วันที่ 23 ไปจนถึง 25 ฝนจะเคลื่อนตัวขึ้นไปจนถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน บึงกาฬ นครพนม สกลนคร หนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพู จังหวัดเลยค่ะ รวมทั้งภาคเหนือ ฝนจะเพิ่มขึ้นในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ จนถึงประมาณวันที่ 26 กุมภาพันธ์ โดยเฉพาะตั้งแต่พิษณุโลก สุโขทัย ตาก แพร่ อุตรดิตถ์ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน ฝนจะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ 24 ไปจนถึง 26 กุมภาพันธ์ ส่วนวันที่ 27 ช่วงบ่ายจนถึงค่ำฝนจะลดน้อยลงค่ะ ภาคกลาง วันนี้มีโอกาสเกิดฝนกันได้เล็กน้อยในช่วงเช้าๆค่ะ ในจังหวัดนครสวรรค์ได้แก่อำเภอแม่วง ลาดยาว ท่าตะโกค่ะ จะมีฝนบางๆเบาๆจนถึงก้าวเลี้ยว เขตติดกับจังหวัดกำแพงเพชร ภาคกลางตอนล่าง อำเภอศรีประจัน สุพรรณบุรี อ่างทอง โพธิ์ทอง วิเศษชัยชาญ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นครหลวงมหาราช ท่าเรือบางบาน เกิดฝนตกหนักบางแห่งในช่วงเช้าๆวันนี้ค่ะ สระบุรี จะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่โคกตูมพระพุทธบาท อำเภอเมืองสระบุรี เสาไห้ หนองแซง จังหวัดลพบุรี จะมีฝนเกิดขึ้นที่อำเภอท่าวุ้ง อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดสิงห์บุรีจะมีฝนตกที่อำเภอเมืองสิงห์บุรีบางระจันค่ะ และอำเภอค่ายบางระจันจะมีฝนกันเล็กน้อยค่ะ กลุ่มฝนที่ตกบริเวณภาคกลาง ส่วนใหญ่จะมีอยู่ที่อ่างทองพระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเช้าจะอยู่ที่นครราชสีมาค่ะ ช่วงบ่ายในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ภาคกลางจะเหลือฝนได้เพียงบางเบาด้านหน้าเทือกเขา ได้แก่อำเภอทองผาภูมิ สังขบุรี กาญจนบุรี ส่วนช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ ปริมาณฝนเริ่มลดลงบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก ช่วงเช้าอาจมีฝนตามแนวชายฝั่ง ได้แก่ชลบุรี แหลมฉบัง พัทยา สัตหีบ ระยอง อำเภอเมือง อำเภอแกลง จันทบุรีและตราดใกล้กับแนวชายฝั่ง ช่วงบ่ายภาคตะวันออกจะมีฝนเล็กน้อยที่ปราจีนบุรีและสระแก้วด้านหน้าเทือกเขาค่ะ หลังจากนั้นภาคตะวันออกฝนจะลดลงค่ะ ภาคใต้ ปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ส่วนใหญ่จะตกในช่วงบ่าย โดยเป็นฝนเล็กน้อย ตั้งแต่จังหวัดชุมพร อำเภอเมืองชุมพร สวี หลังสวน ทุ่งตะโก ละแม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่าชนะ ชัยยา ท่าฉาง อำเภอพนม อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี ดอนสัก กาญจนดิษฐ์ บ้านนาสารพระแสง เวียงสะ ฝนจะตกอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยค่ะ ทิศทางของลมเป็นลมฝ่ายตะวันออก และที่ระนองจะมีฝนเกิดขึ้นคุระบุรีตะกั่วป่ากระปง ท้ายเหมือง ตะกั่วทุ่ง พังงาทับปุด ส่วนระนองจะมีฝนได้เพียงบางเบา บริเวณจังหวัดระนอง สุขสำราญ กะเปอร์จะเป็นฝนเล็กน้อยค่ะ นครศรีธรรมราช ช่วงบ่าย จะมีฝนเกิดขึ้นที่สิชล ท่าศาลานพิตำ พิปูน ฉวาง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ทุ่งสง ชะอวด นาบอน จุฬาภรณ์ ร่อนพิบูล เฉลิมพระเกียรติ เชียรใหญ่หัวไทร ปากพนังจะมีฝนเล็กน้อยค่ะ เพราะใกล้กับแนวชายฝั่งลมพัดแรง ความชื้นจะถูกไปปะทะอยู่หน้าเทือกเขา จังหวัดตรังมีโอกาสเกิดฝนโปรยกระบี่ มีฝนโปรยเกิดขึ้นค่ะ เป็นฝนเล็กน้อยได้เท่านั้นค่ะ ในจังหวัดตรังจะมีฝนที่นายง อำเภอเมืองตรัง ย่านตาขาว ปะเหรียญ และหาดสำราญค่ะ ส่วนกันตังกับสิเกาจะมีฝนได้เพียงเล็กน้อยค่ะ จังหวัดพัทลุง มีโอกาสเกิดฝนได้บางๆเบาๆครอบคลุมกันทุกอำเภอเลยค่ะ ตั้งแต่ป่าพยอม ควนขนุน ศรีบรรพต เมืองพัทลุง ศรีนครินทร์ เขาชัยสน กงหลา ตะโหมด ป่าบอน บางแก้ว วันที่ 20 กุมภาพันธ์ ภาคใต้ตอนล่างจะเหลือฝนบางเบาที่สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส เช่นนราธิวาสจะมีฝนบางเบาที่อำเภอเมืองนราธิวาส ตากใบ สุไหงโกลก สุไหงปาดี อำเภอแว้ง จะแนะ ศรีสาคร สุขีริน รือเสาะ ส่วนจังหวัดยะลา มีฝนได้บางๆเบาๆ บันนังสตาทานโต กรงปีนัง และเบตงค่ะ วันที่ 20 ไปจนถึง 22 กุมภาพันธ์ ถือว่ายังมีฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลางทั่วไทย ทุกภาคมีโอกาสเกิดฝนได้ แต่จะไม่กระจายตัวครบทุกจังหวัดค่ะ เนื่องจากฝนในช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลยังมีความชื้นไม่เพียงพอค่ะ จะไม่กระจายตัวมากนัก ตกเป็นบางพื้นที่เท่านั้นค่ะ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ฝนจะตกมากที่สุด โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ และภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เตรียมรับมือ 25 จนถึง 26 กุมภาพันธ์ ฝนจะตกหนัก โดยบางพื้นที่จะมีลมกระโชกแรงลูกเห็บตกด้วยค่ะ ตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 6 มีนาคม อากาศจะเริ่มร้อนอบอ้าว มีความกดอากาศต่ำจากความร้อนเข้าปกคลุมประเทศไทยค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วย ด้วยความห่วงใยจากแมวสุขสันต์ทันข่าวค่ะ แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ